โอ้ยง่วงจังเลยนะเนี่ยทำไมวันนี้ลูกค้าไม่ค่อยมีเลยอะแต่ก็ดีเหมือนกันนะฉันเป็นพนักงานร้าน KFC มาตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งจะมีวันนี้แหละที่ลูกค้าน้อยน่ะนี่มิรินดูเหมือนว่าลูกค้ากำลังจะเข้ามาในร้านแล้วนะตั้งใจทำงานล่ะฉันไปเสิร์ฟออเดอร์ต่อก่อนรู้แล้วนะรู้แล้วนะเฮ้ยไม่ขี้เกียจซะหน่อย
Trallallero trallallà.
หาวเดี๋ยวก่อนนะลูกค้ามาแล้วอย่างนั้นเหรอสวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะวันนี้
Trallallero trallallà.
เดี๋ยวก่อนนะลูกค้าคะทำไมลูกค้าถึงเป็นแบบนี้นี่มันปลาฉลามนี่นะแล้วทำไมปลาฉลามถึงใส่รองเท้าไนกี้ด้วยล่ะ
สวัสดีจ้าแม่พนักงาน ฉันขอ KFC หนึ่งถังได้ไหมอ่ะ
KFC หนึ่งถังอย่างนั้นเหรอคะจะเอาไปกินอย่างนั้นเหรอได้ค่ะได้ค่ะเอาไปเลยค่ะ
ขอบใจมากนะ นี่ตังจ้ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยปลาฉลามใส่รองเท้าไนกี้อยากกิน KFC อย่างนั้นเหรอเนี่ยพ่อคะพ่อคะ KFC ของโปรดพ่ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะจ้ะลูก อยากกินอีกไหมล่ะ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปซื้อมาให้ลูกกินอีกนะจ๊ะ
อยากกินครับอยากกินครับคุณพ่อมันอร่อยมากเลยอ่ะ
พ่อก็ชอบเหมือนกันจ้า อร่อยมากๆ
นี่ที่รักคะถ้ามัวแต่เอาตังค์ไปซื้อ KFC แบบนี้เนี่ยเงินของเราจะไม่พอแล้วนะคะมันแพงนะ
แล้วเอายังไงดีล่ะทีนี้ ตังค์ไม่พอก็ไม่มีเงินซื้อ KFC ละสิ
ฉันว่านะคะเราเนี่ยต้องทำอะไรบางอย่างแล้วไปหางานทำไหมคะที่รัก
ทำงานอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันเนี่ยจะไปทำงานอะไรดีล่ะ
พ่อคะพ่อคะผมได้ข่าวมาว่าในเมือง avatar world มีสถานีตำรวจนี่พ่อลองไปสมัครเป็นตำรวจดีไหมครับ
อ๋อ เป็นตำรวจอย่างนั้นเหรอ ก็น่าจะดูดีเหมือนกันนะ
โอ้เป็นตำรวจก็ดีเหมือนกันนะคะที่รักคุณเนี่ยถ้าใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็ฉันน่ะคงหลงรักคุณยิ่งกว่าเดิมเลยค่ะ
แม่ที่รัก แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปทำงานแล้วก็ ผมก็อดเจอคุณกับลูกนะสิ
นั่นสินะทำยังไงดีล่ะเนี่ยแม่คะพ่อคะพวกเราเนี่ยไปทำงานที่สถานีตำรวจด้วยกันไหมล่ะอุ๊ยความคิดดีมากเลยลูก
งั้นถ้างั้นเนี่ยพวกเราไปสมัครเป็นตำรวจกันดีกว่านะ จะได้หาเงินมาซื้อ KFC แสนอร่อยกินยังไงล่ะ
Trallallero trallallà.
เดี๋ยวก่อนนะ เสียงอะไรเนี่ย อ้าวแล้วฉันพิมพ์งานผิดเลยอ่ะ
Tralalero tralala.
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าฉันนี่มันฉลามทั้งนั้นเลยนี่หว่าช่วยด้วยคุณลุงตำรวจคะผมมาสมัครงานเป็นตำรวจครับผมสมัครงานอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าคดีนี้จะคลี่คลายแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำคดีถัดไปกันนะจ๊ะค่ะท่านสารวัตรสารวัตรนาเดียครับสารวัตรนาเดียเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับอ้าวจอห์นสันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอจ๊ะทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคือว่านะครับสารวัตรต้องดูเอาเองละครับเดี๋ยวผมขอไปหลบหลังสารวัตรละกันนะ
สวัสดีจ้าสารวัตรหญิง
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันฉลามใส่รองเท้าไนกี้มากันยกครอบครัวเลยอย่างนั้นเหรอ พอดีว่าฉันและก็ครอบครัวของฉันน่ะอยากจะมาสมัครงานเป็นตำรวจนะจ้าสารวัตรว่ายังไงอนุมัติไหมล่ะจะสมัครงานเป็นตำรวจอย่างนั้นเหรอคะเฮ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ยคือว่านะคะไม่ได้หรอกค่ะเอ้าทำไมล่ะคะทำไมสมัครไม่ได้อะผมจะร้องไห้แล้วนะแกจะทำลูกฉันร้องไห้อย่างนั้นเหรอตกลงเนี่ยทำไมฮะทำไมถึงว่าให้พวกเราเป็นตำรวจล่ะคือว่านะคะที่สถานีตำรวจของเราเนี่ยไม่รับคนทั่วไปเข้าทำงานหรอกนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการจะทำงานสายอาชีพนี้ได้คุณจะต้องผ่านการเรียนการฝึกอบรมมาแล้วตามเกณฑ์ที่กรมตำรวจกำหนดนะคะอยู่ๆเนี่ยคุณเป็นใครก็ไม่รู้จะมาสมัครเข้าทำงานแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นะคะเอ้ยที่รักคะหนังผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันไม่ยอมให้พวกเราเป็นตำรวจนะคะเอายังไงก็ดีอะ
เฮ้ยฉันรู้สึกโมโหเหลือเกินเลยนะแกไม่ให้พวกเราเนี่ยเป็นตำรวจอย่างนั้นเหรอฉันกะว่าจะมาหางานทำสักหน่อยนะพูดดีๆด้วยแล้วเนี่ยไม่ได้งั้นเอางี้ละกันฉันเนี่ยจะจับทุกคนในนี้กินให้หมดเลยดีไหม
เอ้ยอย่านะคะอย่านะคะคุณฉลามเอ้ยแย่แล้วสารวัตรจะโดนทำร้ายแล้วอะแบบนี้ฉันต้องรีบหนีก่อนละกัน
เฮ้อพวกแกโดนดีแน่ไม่ยอมให้พวกเราเป็นตำรวจอย่างนั้นใช่ไหมงั้นก็เจอดีอย่างนี้ซะหน่อยละกัน
เอ้ยอย่านะคะอย่าเข้ามานะ
คราว
ฟี นี่คุณลุงตำรวจคะหนีเร็วตามฉันมา
โอ้อะไรกันเนี่ยเหมือนมีคนเรียกฉันอย่างไงอย่างนั้นน่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าฉันมันคืออะไรนะ
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
ลาลาลาบูบี้ดูเหมือนว่าหน้าโรงเรียนนะจะเรียบร้อยดีแหละวิแต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนโพนี่เห็นรถตำรวจหรือเปล่านะเฮ้ยเอายังไงดีอะขอความช่วยเหลือใครดีนะฉันทำอะไรไม่ถูกเลยเอ๊ะดูเหมือนว่าในรถตำรวจเนี่ยจะมีคนอยู่นะเขาตกใจกลัวอะไรหรือเปล่าวะบุ๊บี้จริงด้วยจริงด้วยเนี่ยทำไมหน้าตาเนี่ยดูแตกตื่นนะเป็นอะไรเนี่ยพี่ฮะพี่ฮะแล้วกระจกลงหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นพี่โพนี่หรือเปล่านะแล้วก็บุ๊บบีบด้วยอ๋อพี่โพนี่คะพอดีว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะคะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะน้องน้ำตาลใจเย็นๆก่อนนะทำไมสีหน้าหนูเนี่ยดูตกใจกลัวอะไรมาเหรอจ๊ะเล่าให้พี่โพนี่ฟังหน่อยสิคือว่านะคะพี่โพนี่มันมีเจ้าฉลามเนี่ยที่มันใส่รองเท้าไนกี้มากันยกครอบครัวเลยนะคะมาที่สถานีตำรวจพวกเขายึดสถานีตำรวจไว้แล้วนะคะฮะอะไรนะยึดสถานีตำรวจเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันจะเกินไปไหมอะโพนี่อย่าบอกนะว่าเจ้าฉลามพวกนั้นเนี่ยคือ Tralalero Tralala หรือเปล่าวะเฮ้ยจริงด้วยนะจ๊ะบุ๊ปี๊บเจ้าฉลามใส่รองเท้าไนกี้อ่ะจะต้องเป็นเจ้า Tralalero Tralala แน่นอนเลยแล้วแบบนี้ควรจะทำยังไงดีอ่ะโพนี่โพนี่ว่านะตอนนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละนี่น้องสาวไม่ต้องตกใจกลัวไปนะเดี๋ยวโพนี่กับบุ๊ปี๊บเนี่ยจะไปช่วยเองขอบคุณนะคะพี่โพนี่ช่วยด้วยนะคะหนูไม่รู้จะต้องทำยังไงนะ โพนี่โพนี่เข้ามาเร็วบุ๊บี้ว่าเข้ามาแล้วไม่เห็นมีใครอยู่เลยอะมาเร็วมาเร็วโอเคจ้ะบุ๊บี้โพนี่กำลังจะเข้าไป เอ๊ะแปลกชะมัดเลยอะทำไมที่สถานีตำรวจมันถึงเงียบขนาดนี้บุ๊บี้ไม่เห็นใครเลยอะโพนี่นั่นสิบุ๊บี้โพนี่ก็ไม่เห็นใครเหมือนกันน่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะใครอยู่บนโต๊ะคุณตำรวจนั่นน่ะ โพนี่บุ๊บี้ว่านะเจ้านี่มันคือลูกฉลามแน่เลยอะหรือว่าจะเป็นลูกของ Tralalero Tralala นะจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นลูกของเจ้า Tralalero Tralala อย่างนั้นหรอเฮ้ยทำไมฉลามน่ารักจังเลยอะตัวแค่นี้เนี่ยนะน่ารักตะมูตะมีอะโพนี่ว่านะเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยคงทำอะไรใครไม่ได้หรอกบุ๊บี้ โอเงโอเงจะมายิงหนูเหรอ อุ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะจ๊ะพี่โพนี่ไม่ได้จะมายิงหนูนะโพนี่อย่าไว้ใจเชียวนะเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยมันน่ากลัวจะตายอะถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กอะนะแต่ว่าพ่อมันอยู่ไหนไม่รู้นะโพนี่เนี่ยอาจจะตกหลุมพรางก็ได้นะไม่หรอกมั้งบุ๊บี้น่ารักจะตายอะขออุ้มหน่อยจี้ชึบชึบพ่อครับพ่อครับช่วยด้วยพี่สาวเขาจะยิงผมแล้ว
Trallallero trallallà.
เป็นอะไรลูกใครจะมายิงลูกอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวพ่อจะจัดการเองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอีกตัวหนึ่งใส่รองเท้าสีชมพูอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นภรรยาของ Tralalero Tralala นะแม่คะแม่คะช่วยผมด้วยคิดจะมาทำอะไรพวกเราอย่างนั้นเหรอ เปล่านะคะบูบี้กับ Pohnyz ไม่ได้จะมาทำอะไรเลยนะก็แค่จะมาทวงคืนสถานีตำรวจนะ
ครั้งก่อนเนี่ยเลี้ยง KFC ฉันขอบใจมากนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแกทำให้ลูกของฉันร้องไห้ฉันให้อภัยไม่ได้หรอก
เฮ้ยขอโทษนะคะโพนี่ไม่ได้ตั้งใจอะแต่ว่านะได้โปรดเอาสถานีตำรวจของพวกเราอะคืนมาเถอะค่ะ
หนวกหูชะมัดเลยฉันบอกว่าฉันอยากเป็นตำรวจยังไงล่ะแกพูดไม่รู้เรื่องอีกคนนึงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเจอนี่ละกัน
อย่าทำโพนี่กับบ๊อบบี้
ดูสิที่รักผมใส่หมวกตำรวจเท่หรือเปล่าล่ะ
เท่มากค่ะที่รักฉันชอบมากๆเลยค่ะดูหมวกของฉันสิหมวกของฉันก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ
โอ้ลูกของเราก็เท่เหมือนกันนะดูสิใส่หมวกสีเขียวด้วยนะและตอนนี้นะพวกเราก็ได้ขังโพนี่กับบุ๊บบี้ไว้ในคุกเรียบร้อยแล้วบอกเลยนะว่าพวกมันเนี่ยไม่มีทางที่จะสามารถออกมาได้อย่างแน่นอน
เฮ้ยบุ๊บบี้ตะกี้ได้ยินเหมือนโพนี่หรือเปล่าอะเจ้า Tralalero Tralala เนี่ยมันขังพวกเราเอาไว้แล้วอะเฮ้ยแบบนี้อะโพนี่จะหนีออกไปได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะโพนี่ยังไงเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะโดนขังนะบุ๊บบี้ว่ามันจะต้องมีทางออกจากคุกแน่ๆเลยอะเชื่อบุ๊บบี้สิโอเคจ้ะบุ๊บบี้โพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองดูก็ได้นะเฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะดูสิเจ้า Tralalero Tralala เนี่ยมันอยู่ข้างนอกอะอยู่กันทั้งครอบครัวเลยอะน่ากลัวมากๆเลยอะ
โพนี่แกไม่มีทางรอดออกจากคุกนี่ได้อย่างแน่นอน
เฮ้ยไม่นะน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหาวิธีการออกจากคุกนี่ให้ได้หุยมีเตียงนอนด้วยบูบีบเดี๋ยวเราเนี่ยนอนเอาแรงกันดีกว่าไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาโพนี่มันนอนอะไรเวลานี้ล่ะรีบออกไปช่วยเมือง avatar world ดีกว่านะ
โอเคโอเคโอเคงั้นตอนนี้เนี่ยโห ดูเหมือนว่ามีคนถูกเข้ามาขังในคุกเนี่ยเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชายพวกนั้นด้วย เสื้อเป็นนารูโตะเลยดูสิอย่าขวางทางฉันฉันอยากไปนอนเนี่ยเตียงทำไมมันแข็งแบบนี้เนี่ยโอ้ยเตียงนั้นมันนอนไม่ได้หรอกนะทางเดียวที่เราเนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดออกไปได้ก็คือหาทางออกยังไงเราโอ้โหมาชนโพนี่ทำไมล่ะเจ็บนะเนี่ยเฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นกล่องของขวัญนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีเป็นเจ้าฉลามตัวน้อยอย่างนั้นหรอโอ้ my god ดูสิบูบี้โพนี่กลายเป็นเจ้าฉลามตัวน้อยแล้วอะ
จริงๆแล้วมันน่ารักมากนะโพนี่ดูสิแต่ว่าพวกนั้นน่ะทำร้ายเราอะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าเดี๋ยวเราหลอกมันกันดีกว่าปะพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยจ้าเฮ้ยแกอย่ามาหลอกฉันดีกว่านะฉันจำลูกของฉันได้นะว่าลูกของฉันเนี่ยคือตัวไหนนะโอ้โหแล้วหลอกมันไม่ได้หรอเนี่ยไม่เป็นไรหรอก baby shark ตัวน้อยตัวนี้นะจะต้องหาวิธีการเอาตัวรอดไปให้ได้นี่ชืบเลยปลดกรงเหล็กโอ้โหมันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะเพราะว่าคุกนี้เนี่ยฉันสร้างมาอย่างดีนะดูสิข้างล่างมีหนามแหลมคมด้วยนะจ๊ะระวังไว้ล่ะเฮ้อแล้วฉันจะไปเตือนมันทำไมเนี่ยเฮ้ยขอบใจนะจ๊ะเจ้า Tralalero ที่เตือนน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยออกมาจากตรงนี้ชืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตะกี้ตุงตุงหรือเปล่าอ่ะ
เอ้ยใช่แล้วใช่แล้วดูเหมือนว่าตุงตุงอ่ะมันร่วมมือกับเจ้า Tralalero Tralala เพื่อขังเราหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นไปได้นะหรือว่าเจ้าตุงตุงเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังเรื่องราวพวกนี้อ่ะเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยใช่จริงด้วยนะพอนี่บูบี้ว่าใช่ชัวร์เลยเพราะว่านะหลังจากที่เจ้าตุงตุงเนี่ยเข้ามาในเมือง avatar world นะเมืองของเราเนี่ยก็ถูกปั่นป่วนไปด้วยเจ้าฉลามตัวนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้บุ๊บบีบข้อสันนิษฐานใช้ได้ชึบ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 เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งแล้วเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องใช้จอบนะเอ้ยจอบหรือเปล่าชึบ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 นี่ขุดหลุมลงไปเลยชวบชวบชวบเฮ้ยลงมาข้างล่างแล้วตรงนั้นเหมือนว่าจะมีกล่องขวัญด้วยคืออะไรอ่ะ
เก็บเลยพอนี่
เฮ้ยดูเหมือนว่าจะได้ลิงนะโหลิงองุ่นเหรอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรแต่ว่าว้า โอ้โหมันไม่ง่ายนี่หว่าสงสัยนะคงจะต้องขุดหลุมลงไปอีกรอบแล้วล่ะนะ
พอนี่ระวังสิบูบีบกลัวขนร่วงอ่ะ
โอเคบูบีบได้เลยชึบชึบชึบฮึบฮึบแล้วตรงนี้ทำยังไงกระโดดมาดิกระโดดกระโดดกระโดดแล้วบูบีบชึบแล้วก็ตรงนี้โอ้โห เจ้า Tralalero Tralala เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนี่หว่าชืบนี่กดปุ่มเลยเดี๋ยวเราต้องกระโดดไปชวบเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาด้วยต้องระวัง นี่ได้แล้วเจ้าฉลามไนกี้อย่างนั้นหรอโพนี่เนี่ยจะต้องหาวิธีเอาตัวรอดไปให้ได้นี่ เราอะตอนนี้นะแปลงกายมาเป็นเจ้าลิงแบบนี้แล้วโห มีเจ้าฉลามด้วยแต่ว่านะมันอาจจะตาถั่วก็ได้มันมองไม่เห็นเราชืบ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 นี่เปิดประตูเลยชูแววเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะ
จะไปไหนเฮ้ยมันมีลิงตอนไหนเนี่ยฉันสงสัยจังเลยนะพวกเราจับลิงมาอย่างนั้นเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะลูกหรือเปล่าแหละลูกจับลิงมาเหรอ
ผมก็จำไม่ได้ครับก็มีลิงหลายตัวอยู่นะที่ผมจับมาน่ะ
โอ้ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะรอดตัวนะมันดูไม่ออกว่านี่คือเรานะเพราะว่าเราเนี่ยแปลงร่างเป็นลิงยังไงล่ะบูปี
สุดยอดเลยพอนี่นี่เดินไปเลย
โอ้โห น่ากลัวมากๆเลยนะแต่จะว่าไปเนี่ยจริงๆแล้วนะเจ้า Tralalero Tralala เนี่ยมันแต่งตัวแบบนี้เนี่ยใส่รองเท้าไนกี้มันเท่มากเลยนะแต่มันไม่ควรจะมาทำร้ายเราแบบนี้เลยอะมายึดเมืองของเราได้ยังไงกันไม่ได้ไม่ได้เราต้องกอบกู้โลกว้าวว้าวว้าวโอ้เจ็บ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 ดูเหมือนว่าหนามมันจะทิ่มเรานะเนี่ยนี่กดปุ่มแล้วใช่ไหมโอเคเฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะต้องระวังพื้นนะนี่ชึบได้แล้วแล้วก็วิ่งไปด้านหน้าเลยมีลูกศรอยู่นะทางนี้งั้นเหรอชึบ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 เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
Baby Shark ตืดตืดตืด
โอ้โหทำไม Baby Shark มันเยอะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เราจะต้องรีบวิ่งละชึบนี่ทางนี้เลยทางนี้เลย
ว้าวโดนเจ้าฉลามจับได้แล้วจะไปไหนครับผม
โอ้ my god โอ้โหเราโดนเจ้า Baby Shark ตัวน้อยเนี่ยนะจัดการเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ชึบมันต้องกระโดดมันต้องกระโดด
ขันแน่ฉันจับได้แล้วจะหนีไปไหน
โอ้ my god ทำไมมันถึงยากแบบนี้อ่ะบูปี๊บเนี่ยเราโดนจับได้ตลอดเลยนะเฮ้ยนี่อาศัยการกระโดดอย่างนั้นใช่ไหมอะชึบอะชึบเฮ้ยกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆนี่นี่นี่อะชึบชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าเจ้าแม่ฉลามมันทำอะไรอ่ะบูปี๊บ
ดูเหมือนว่ามันกำลังทำโยคะอยู่หรือเปล่าพอนี่พอนี่ระวังระวังระวัง
โอ้โหเจ้าแม่ฉลามนี่คือเรียกว่าว่างอย่างนั้นใช่ไหมมาทำโยคะนะออกกำลังกายชืบกางแขนกางขาอะไรแบบนี้นะเฮ้ยปุ่มอันนั้นอะไรไม่รู้แต่ว่าเรากระโดดขึ้นมาได้แล้วไปต่อล่ะเฮ้ยไปทางไหนอ่ะ
พอนี่รู้สึกว่ามันจะต้องกระโดดมาตรงนี้นะ
โอเคจ้าเฮ้ยว้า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 ยอุ้ยตกใจหมดเลยอะ Tralalero Tralala วิ่งผ่านเราไปแต่ว่าดูไม่ออกนะนี่เราเป็นลิงแบบนี้มันตาถั่วปะเนี่ย
เฮ้ยสงสัยว่ามันจะต้องไปตัดแว่นแล้วแหละเพราะนี่มันมองไม่เห็นเราสุดยอดเลยนี่เดินต่อเดินต่อ
โอ้ยพอนี้ก็ตกใจหมดเลยนะต่อไปนะเฮ้ยมีกล่องอีกแล้วตอนนี้เราแปลงกายเป็นลิงนะโอ้โหแบบนี้เนี่ยมีหนามแหลมคมถ้ามันเข้ามาใกล้เราแล้วก็มันจะต้องโดนหนามทิ่มปากแน่นอนเลยอะ
เฮ้ยเป็นไปได้เพราะนี่ไงถ้าเกิดว่ามันโดนหนามทิ่มปากใช่ไหมมันก็จะกินขนมไม่อร่อยอ่ะปุ้ยจำได้นะมันชอบกิน KFC นี่หว่า นี่ได้เลยเดี๋ยวโพนี่นะจะใช้หนามนี้เนี่ยจัดการมันเลยถ้าเกิดมันมายุ่งกับโพนี่นะแต่ว่าอันนี้ต้องระวังชืบนี่ได้แล้วฮึบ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 เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้บันไดอันนี้เนี่ยไปต่อแถวนั้นอุ้ยนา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 ยอย่าสิโหดูเหมือนว่าคุกนี่นะมีแต่คนอยากจะหนีออกมาจากคุกนี้ได้กระโดดชึบแล้วก็อันนี้ขึ้นมาเลยเฮ้ยแล้วก็ประตูถัดไปชึบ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 เปิดประตูว้ายตัวอะไรเนี่ยยังกระถั่วเลยอ่ะเพราะนี่ระวังนะเฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะมีตุงตุงอยู่อะตุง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 แตะตุงตุงอุ้ยอุ้ยเปิดประตูเฮ้ยตุงตุงมันหลับหรือเปล่าอ่ะบุ๊บบิ๊บเอ้ยจริงด้วยนะสงสัยเนี่ยมันจะให้ลูกน้องมาหาแล้วเอ้ยพอนี่รีบเดินแล้วโอเค มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีอะไรอ่ะชึบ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 ว้ายว้ายว้ายอีกแล้วโอ้โห Tralalero Tralala อะไรกันเนี่ยมาโผล่มาบ่อยตลอดเลยนะเนี่ยชึบนี่เดี๋ยวเราเนี่ยเอาอันนี้นะน่าจะเป็นประแจป่ะเขาเรียกว่าประแจหรือเปล่าวะบิ๊บใช่แล้วใช่แล้วพอนี่นี่จัดการตรงนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรารีบหนีก่อนดูเหมือนว่ามันกำลังจะระเบิดแล้วนะตูมโอเค เปิดได้แล้วเชื่อพุยทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ยต้องวิ่งไปทางนู้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีคนกระโดดลงไปแล้วก็ตุยอย่างนั้นหรอพอนี่จะต้องเอาอันนี้นี่แบบนี้เลยนี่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 คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเธอจะต้องทำแบบนี้ว้ายว้าย <laughs> ดูเหมือนว่าเขาอะนะกระโดดแล้วก็ทำแผ่นของเราเนี่ยโหกระเด้งเด้งดึงไปหมดเลยอะทำไมคุณผู้หญิงถึงทำแบบนี้คะเนี่ยไม่ดีเลยนะคะนี่ชึบชึบชึบนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวขอปรับมุมก่อนนะคะนี่ชึบโอ้โหสุดยอดเลยใช้แค่แผ่นเดียวนะเอ้ยเอ้ยเอาหล่นทำไงดีอ่ะพอนี่เรากระโดดแล้วชึบโอ้ my god โอ้โหแบบนี้ไม่ต้องใช้แผ่นกระดานก็ได้ป่ะวิ่งออกมาเลยก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าในห้องนั้นน่ะมันจะมีเจ้าฉลาม Tralalero Tralala นะทั้งครอบครัวอยู่ในนั้นเลยค่ะเพราะนี่ต้องระวังสีแดงนะอย่าให้โดนนะโอเคบุ๊บบิ๊บแต่ว่านะห้องนี้ดูเหมือนว่ามีความลับซ่อนอยู่เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะเฮ้ยพอนี่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพอนี่แปลงร่างเป็นเจ้าฉลามนะที่เป็นภรรยานะโอ้โหทำไมรองเท้ามันสวยแบบนี้อ่ะจริงด้วยบุ๊บบิ๊บงั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแปลงร่างไปแบบนี้มันคงจับเราไม่ได้จับไม่ได้ก็แย่แล้วฉันรู้หรอกนะโอ้โหดูเหมือนว่ามันจะฉลาดนะเนี่ยแม้ว่าเราเนี่ยจะแปลงร่างแต่มันก็รู้นะเฮ้ยเชิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 เฮ้ยตรงข้างหน้าตรงข้างหน้าต้องระวังให้ดีชึบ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 ว้ายว้ายว้ายเกือบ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 โดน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 ไม่ได้อ้ายโดนจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเอารองเท้าไนกี้ฟาดหน้าเลยโอ้ยอย่ารุนแรงสิคะอย่ารุนแรงอย่ารุนแรงนะคะนี่นี่นี่ฮัชแวบนี่แล้วก็นะตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยวิ่งไปทีเดียวให้ผ่านเลยว้าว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 โอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากเฮ้ยนี่มันบัลเลริน่านี่หว่าบัลเลริน่าคาปูชิน่าเฮ้ยอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะต้องหยิบกล่องนะมาวางไว้ตรงนี้ชึบแล้วก็กระโดดเลยเฮ้ยได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องเดินมาตรงนี้ ชึบชึบชึบ คุกอันนี้นะ กดปุ่มชึบ นี่เราก็กระโดดเลยหูยข้างล่างมีหนามแหลมคมเต็มเลยอ่ะ ต้องระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าพื้นมันจะสั่นๆนะเนี่ย ว้าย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 โอ้โห เจ็บอ่ะ เจ็บ เพราะนี่ระวังหน่อยจีถึงแม้ว่าเป็นฉลามแต่ว่านะ ถ้าลงไปในน้ำแบบนั้นน่ะ ยังไงก็ตุยนะมันว่ายไม่ได้หรอก โอเคจ้ะบุ๊บบีบชึบ โอเค แล้วก็เดินไปนะ เฮ้ย ตรงนี้ต้องกระโดดอีกแล้วชเวบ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 แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ชึบ โอ้โห มันแบบว่ากว่าจะถึงนะ ช่างยาวไกลเหลือเกินนะ เฮ้ย มันให้กดอะไรอะชึบ ปุ่มนี้ปุ่มอะไร อ๋อ มันมีบันไดนะ ช่วยเราชเวบชเวบชเวบถึงแล้วนี่ประตู เปิดเลยชึบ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  Let's go Pohnyz เอ้ยดูเหมือนว่าข้างล่างเอ้ยโพนี่อะดึงดึงดึงโอ้โหโอ้ยสนุกอยู่นะ คุกอะไรเนี่ย คุกอะไรทำไมมาถึงสนุกแบบนี้อะบุ๊บบีเอ้ยโพนี่อยู่ตลอดไปเลยไหมล่ะเอ้ยไม่เอาอะเฮ้ย มีกล่องอีกแล้วนะ กล่องสีขาวดำตัวนี้คืออะไรอะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอสเปรสโซ่หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็น assassino คาปูชิโน่หรือเปล่าเอ้ยใช่ใช่ใช่บุ๊บบีบมันคือคาปูชิโน่นั่นเองที่เป็น assassin นะ เฮ้ย มีรถให้เรานั่งด้วยอย่างนั้นเหรอ เอ้ยใช่แล้วโพนี่ แล้วก็ดูเหมือนว่าอันนี้นะเราสามารถกด G นะเพื่อพุ่งได้ด้วยอย่างเฮ้ยจริงด้วยบุ๊บบีบกด G เพื่อพุ่งนะชวบเฮ้ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นชืบโอ้โห ตอนนี้เราคือแบบว่า assassin ที่กำลังนั่งรถนะพ่นไฟได้ด้วยชวบชวบชวบนี่โอ้โห ดูสนุกอยู่นะบุ๊บบีบแต่ว่านะ ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีฉลามมาทำอะไรเรานะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังน้ำด้วยนะเพราะนี่โอเคจ้ะบุ๊บบีบเฮ้ยมาถึงแล้วเฮ้ยตอนนี้โพนี่กลับมาเป็นตัวเดิมน่ารักปะบุ๊บบีบสุดยอดเลยโพนี่นี่วิ่งตับไปเลยตำรวจโพนี่บุ๊บบีบเป็นกำลังใจช่วย โอเคจ้ะชืบชืบชืบกระโดดขึ้นไปเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ ด้านหน้ามันมีอะไรอ่ะเฮ้ยโพนี่ระวังนะอย่าไปอยู่ใกล้มันตอนนี้เนี่ยมันน่าจะหลับอยู่นะครอกฟี เฮ้ยตอนนี้มันหลับอยู่ใช่ไหมงั้นเอางี้ละกันนี่เปิดประตูเลยนะเผื่อว่าเจ้าคาปูชิโน่มันจะช่วยเราได้อะแอสซาซิโน่ช่วยหน่อยนะคะ ได้เลยเฮ้ยจัดการมันจัดการมันจัดการมันค่ะนี่เปิดประตูนี้ด้วยเปิดประตูนี้ด้วยเฮ้ยจัดการมันค่ะจัดการมันเอ้ยเอ้ยสุดยอดว้ายว้ายมันกำลังจะมาหาโพนี่แล้วเฮ้ยนายยืนทำอะไรเดี๋ยวก็โดนหรอกเฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะจัดการมันเลยค่ะจัดการมันเลยชึบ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 เฮ้ยได้แล้วอ๋อ หลังจากที่จัดการเจ้าฉลามเสร็จเนี่ยเราจะได้ประแจมานั่นเองนะประแจจะทำอะไรได้อะดูเหมือนว่ามันต้องเอามาขันตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยจริงด้วยบูบี้ฉลาดมากนี่ได้แล้วผ่านมาตรงนี้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะด้านหน้าคืออะไรโอ้ my god นี่เราเนี่ยจะต้องใช้ปืนยิงมันอย่างนั้นเหรอเพราะนี่กระโดดลงไปเลยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวชึบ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 เฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ลดเลยอะแต่ว่าเลือดโพนี่กำลังจะลดแล้วนะเฮ้ยโพนี่ยิงมันเลยโอ้โหทำไมลิงมันเต่าเหม็นแบบนี้เนี่ยได้กลิ่นเต่ามันไหมเฮ้ยไม่ได้กลิ่นบูบี้โพนี่ปิดจมูกอยู่อะเอ้ยแต่ว่าบูบี้ได้กลิ่นเต็มๆเลยอะมันขมคอมากเลยโพนี่ยิงมันไปยิงมันไปโอเคชึบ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 เอ้ยอย่ามาทำอะไรโพนี่นะ เอออุลังโอตังอุรังโอตังก็สิลาก็สิลาบุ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 บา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 เอ้ยพูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่ชึบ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 เฮ้ยเลยพอนี่ก็จะหมดแล้วโอ้ดูเหมือนว่าเราจะผ่านแล้วนะบุ๊บปี๊บจัดการมันได้แล้วแบบนี้เนี่ยเจ้า Tralalero Tralala มันคงไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยกำลังจะหนีออกไปได้แล้วอะเออ let's go เลย pohnyz นี่นี่ชึบนี่ตรงนี้เนี่ยมันมีรถด้วยโพนี่สู้ๆโอเคสู้เขาขึ้นรถเลยบึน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 เดี๋ยวเราอะนะจะไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ไปช่วยเพื่อนๆกันโอเคโพนี่ let's go บึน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 มาถึงแล้วผู้ปี๊บเฮ้ยแต่ว่านะโพนี่รู้สึกกลัวไม่หายเลยอะไม่เป็นไรนะโพนี่มีบูบีบอยู่ด้วยอย่าไม่ต้องกลัวนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้า Tralalero Tralala เนี่ยมันหลับอยู่หรือเปล่าวะเงียบมากเลยนะสถานีตำรวจอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยคนอื่นๆกันดีไหมโอเคได้เลยจ้ะบุ๊บบีบเข้าไปดูกันนะโอ้ยแต่ละคนเนี่ยอยู่ไหนบ้างนะกรอฟีเอ้ยแย่แล้วอ่ะแต่ละคนดูเหมือนว่าจะถูกมัดเอาไว้นะแบบนี้เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้สิเออพอนี่ไม่มีเวลาแล้วรีบช่วยแก้มัดแล้วโอเคจ้ะบุ๊บบีบรีบช่วยเขากันหา โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันจำได้ว่ามันมีเจ้าฉลามบุกเข้ามาที่สถานีตำรวจเรานี่นาจริงเหรอครับสารวัตรผมจำอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะนึกว่าฝันกลางวันไปซะอีกอะคะฝันกลางวันอะไรล่ะเฮ้ยแล้วเจ้าฉลามมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยทุกคนฉันเมื่อยหลังจังเลยฉันแก่แล้วอ่ะนี่ทุกคนคะไม่มีเวลาแล้วค่ะตอนนี้อ่ะพวกเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะสามัคคีแล้วก็จัดการเจ้าฉลามเนี่ยเอาเข้าคุกเลยค่ะเออจริงด้วยนะงั้นแบบนี้เนี่ยฉันว่าพวกเราอะไปหยิบปืนมาดีกว่านี่ที่รักค่ะฉันเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเลยนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจ้าพวกตำรวจพวกนั้นเนี่ยมันตื่นแล้วหรือเปล่านะ
เฮ้ยใช่เหรอเดี๋ยวพวกเราไปดูกันดีกว่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันจำได้ว่าฉันเก็บปืนไว้ในห้องนี้หมดเลยนี่ดานแล้วปืนมันหายไปไหนหมดละเนี่ยเอ้ยเอายังไงดีล่ะคะถ้าเกิดไม่มีปืนเนี่ยจะไปต่อกรกับพวกมันยังไงล่ะนั่นสิครับนั่นสิเอ้ยทำยังไงดีเนี่ยผมกลัวว่านผมแตกจัง
โอ้โห พวกแกกำลังหาปืนอยู่ละสิท่าอยากรู้ละสิว่ามันอยู่ไหนอ่ะฉันไม่บอกหรอกนะเพราะฉันเอามันไปซ่อนเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแย่ละสิแบบนี้ไม่มีปืนจะทำยังไงอ่ะ
Tralalero tralala.
เอาล่ะลูกพ่อจัดการมาเลยโชว์ฝีมือซะหน่อยสิ
เฮ้ยอย่าทำอะไรพวกเราเลยนะคะปืนมาแล้วค่ะปืนมาแล้วโอ้เสียงอะไรอะคะพ่อนี่ทุกคนคะฉันเอาปืนมาให้แล้วค่ะ
เออปืนอย่างนั้นเหรอมาแล้วครับปืนมาแล้วเออพวกเราเอาปืนจัดการมันเลยปิ้ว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 
ยิงปืนเลยยิงปืน ช่วยด้วยอ้า ดูเหมือนว่าสถานีตำรวจเนี่ยจะกลับมาสงบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขอบใจทุกคนมากๆเลยนะที่ช่วยเหลือกันนะ ไม่เป็นไรค่ะท่านสารวัตร งานนี้ต้องขอบใจเจ้าบุ๊บบิ๊บด้วยนะ ขอบคุณนะคะ เอาล่ะทุกคนได้เวลากินไก่ KFC กันแล้ว มีใครอยากกินบ้างบุ๊บบิ๊บฮะบุ๊บบิ๊บอยากกิน Tralalero Tralala ไม่มีทางชนะพวกเราได้หรอกเพราะพวกเราเป็นตำรวจที่แสนจะเก่ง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 แถมยังได้กิน KFC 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 C
อ๋อฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย จากที่จะได้กิน KFC อร่อยอร่อยเนี่ย ดันจะได้มากินข้าวแดงในคุกซะอย่างนั้นด่ะ
เสียใจ
Tralalero tralala.